มื้อนี้ไอเนงมาเชียร์ปิยะสุดขอบฟ้าโดยตรงเลยบ่นี่ เราใส่เสื้อทีมมาเลยนะครับมื้อนี้นะครับไอเนงนำชัยนะครับผมอ่าเมื่ออยู่ บ้านนั่นก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับชื่นมื่นชื่นใจน้ำไอเนงนะครับหลังจากสองมือแรกอ่าขาต่อกันปอกแรกปอกแรกเมื่อบ้านนะครับ อันนี้สู้ได้นะครับมาแล้วนะครับมันเขากลับมาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เชียร์ไปก็ไอเนงนำชัยลุงอีสานนะครับผมนะรอลุ้นรอเชียร์ครับ ปิยะสุดขอบฟ้านะครับผมบวกสี่ท่วนนั่นเองนะครับผมเบอร์มีเบอร์โทรให้พร้อมนะครับข้างล่าง ศูนย์ แปด หก แปด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ นะครับผมอ่ะ นี่ครับเบอร์โทรเพิ่นนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นรอเชียร์ครับไปหามุมไกลนะครับผมว่าบั้งไฟน่าจะขึ้นสูงครับ
ทีมงานปิยะสุดขอบฟ้านะครับขออนุญาตท่าน
พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน
เมื่อวานเนาะ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานบอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี
แต่มีหมองว่าการส่งสัญญาณบอกน้องๆนำอ่ะ
ถอยขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้เยอะๆนะครับผมสำหรับทีมงานปิยะสุดขอบฟ้า
เอาทุกบองทุกบอลเรียบร้อยนะครับความปลอดภัยของพี่น้องมาที่หนึ่ง ขอทีมงาน
โอ้ยตึงตึงแล
ตึงตึงแล้ว
้
ออก
ว
ไป
จากฐานล่มนะครับ
ออกจากฐานลมไปทางเปครับผ่าทาเสียที่แล้วสำหรับปิยะสุดขอบฟ้าครับผ่าทาสีที่นะครับผมสีท้วนนะครับ
ไปทั้งเปเลยนะครับ ยะสุดขอบฟ้า ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ทำดีที่สุดแล้วครับ
แบบนี้ว่ามีสมัยใหม่แน่นอน เป็นบังไฟกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับพ่อค้าแม่ขาย
อ่ะทอสามครับทอสามหันมาเบิ่งให้ท่านเด้อ
ไปก่อนเล่นหลาน
เลขทะเบียน
ก่อนด้วยหลานครับมันจบแล้วแฟรงค์นะครับผม
แปดสิบห้าเก้าสิบห้าท่านทอสามสนใจมากท่าน
นะครับคนตัวตัวลงคุณเลยนะครับ แพ้แล้วนะครับผมรอเวลาจริงนะครับผม
แล่นให้ไว้เด้อ
ให้กำลังใจในบังต่อไปสำหรับทีมงานปิยะสุดขอบฟ้ารอบเวลาจริงนะครับ
ให้กำลังใจในบังต่อไปครับ
ร้อยสิบคะแนน
หนึ่งร้อยสิบคะแนนนะครับ ปิยาสุดขอบฟ้าบวกสีทวนนะครับผมแพ้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ